ครับขณะนี้พระอาจารย์ Sakda ArromsooK ท่านได้ขึ้นธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญ ญาติโยมผู้ใคร่ธรรมทั้งหลายครับตั้งใจพนมมือกล่าวคำบูชาธรรมไปพร้อมๆกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา มนัสสาเจปัสสเนนะภาสติวาคโรติวาตโทนังสุขมานเวติชายาวะอนุปายินี ติ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยเรื่องของมัฏฐกุณฑลี ผู้มีศรัทธาจิต กระทำความดีแล้วย่อมได้รับวิบากผลที่ดี สมควรแก่กรรมที่กระทำนั่นแหละ โดยยกพระคาถาธรรมบทมโนปุพพังคมาธัมมาตั้งเป็นหัวข้อ แต่นี้ไปจะแสดงเรื่องโดยย่อของมัฏฐกุณฑลีเพื่อการอธิบายในหัวข้อธรรมะเหล่านั้นสืบต่อไป ดังได้สดับมาในครั้งพุทธกาลณกรุงสาวัตถี มีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นคนตระหนี่เขาไม่เคยให้สิ่งของอะไรอะไรแก่ใครๆเพราะเหตุนั้นประชุมชนจึงตั้งชื่อเขาว่าอทินนะอุภกะ เขามีบุตรคนเดียวเป็นที่รักใคร่พอใจ ภายหลังเขาอยากจะทำเครื่องประดับให้บุตรคิดว่า ถ้าเราจัดจ้างช่างทองเราจะต้องให้ค่ากำเหน็จดังนี้แล้วจึงแผ่ทองคำมาเป็นตุ้มหูเกลี้ยงให้แก่บุตรของตนเพราะเหตุนั้น บุตรของพราหมณ์นั้นจึงได้ชื่อว่ามัฏฐกุณฑลี ในเวลาที่มัฏฐกุณฑลีอายุได้16 ปีเกิดเป็นโรคผอมเหลือง มารดาจึงบอกให้พราหมณ์ผู้สามีหาหมอมารักษา พราหมณ์กลัวเสียค่าขวัญข้าวจึงไม่หาหมอคนใดมารักษาบุตร ได้ถามสูตรยาจากหมอแล้วทำการรักษาบุตรด้วยตนเองโรคจึงกำเริบกล้าขึ้นจนถึงความทุพพลภาพ พราหมณ์เห็นบุตรใกล้ตายแล้วคิดว่า ถ้าใครมาเยี่ยมเยียนบุตรจักเห็นทรัพย์สมบัติภายในเรือน จึงนำมัฏฐกุณฑลีนั้นออกมาให้นอนที่ระเบียงเรือนข้างนอก ในเวลาใกล้รุ่งวันนั้นพระพุทธองค์เห็นอุปนิสัยโสดาบันของมัฏฐกุณฑลีด้วยพุทธกัสสุแล้ว วันรุ่งขึ้นทรงมีภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อมเสด็จเข้าไปสู่กรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาตเสด็จถึงประตูเรือนของพราหมณ์นั้นโดยลำดับ ในขณะนั้นมัฏฐกุณฑลีมานพกำลังนอนผินหน้าเข้าไปในเรือนพระศาสดาทรงทราบว่าไม่เห็นพระองค์จึงได้เปล่งพระรัศมีไปว่าอยู่ มานพคิดว่านี่แสงสว่างอะไร จึงนอนพลิกกลับมาเห็นพระศาสดาแล้วคิดว่า เราอาศัยบิดาเป็นอันธพาลจึงไม่ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเห็นปานนี้แล้วทำความขวนขวายด้วยกายหรือถวายทานหรือฟังธรรม เดี๋ยวนี้แม้แต่มือสองข้างของเราก็ยกขึ้นไม่ไหว กิจที่ควรทำอย่างอื่นไม่มี อย่างนี้แล้วได้ทำใจเท่านั้นให้เลื่อมใสดุจทำอัญชลี พระศาสดาทรงพระดำริว่าพอละด้วยการที่มานพนี้ทำใจให้เลื่อมใสประมาณเท่านี้แล้วก็เสด็จหลีกไป เมื่อพระตถาคตกำลังเสด็จลับตาไป มานพนั้นมีใจเลื่อมใสทำกาละแล้ว เป็นประดุจดังว่าหลับแล้วกลับตื่นขึ้นไปเกิดในวิมานทองสูงประมาณ30 โยชน์ณดาวดึงส์เทวโลก ฝ่ายพราหมณ์ทำฌาปนกิจสรีระของมานพนั้นแล้วได้แต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจ ไปที่ป่าช้าทุกวันทุกวันร้องไห้พลางบ่นพลางว่าเจ้าลูกคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหนเจ้าลูกคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหนดังนี้ แม่มัฏฐกุณฑลีเทวบุตรแลดูสมบัติของตนแล้วคิดว่าสมบัตินี้เราได้ด้วยกรรมอะไร แต่พิจารณาไปก็รู้ว่าได้ด้วยใจที่เลื่อมใสในพระศาสดา ดังนี้แล้วคิดไปยังความโศกเศร้าของพราหมณ์ผู้เป็นบิดาให้ระงับไป จึงจำแลงตัวเหมือนมัฏฐกุณฑลีมานพ มาแล้วกอดแขนยืนร้องไห้อยู่ในที่ไม่ไกลป่าช้า พราหมณ์เห็นเขาแล้วจึงถามว่า ท่านตกแต่งแล้วเหมือนมัฏฐกุณฑลีมีภาวะอยู่ระเบียบดอกไม้มีตัวฟุ้งด้วยจันทร์เหลืองกอดแขนคร่ำครวญอยู่ในกลางป่าช้าท่านเป็นทุกข์อะไรหรือ มานพกล่าวว่า เรือนรถทำด้วยทองคำอันผุดผ่องเกิดขึ้นแล้วแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าหาคู่ล้อของมันยังไม่ได้ ข้าพเจ้าจะเสียชีวิตเพราะความทุกข์นั้น ทีนั้นพราหมณ์ได้พูดกับเขาว่า มานพผู้เจริญคู่ล้อของมันนั้นจะทำด้วยทองคำทำด้วยแก้วทำด้วยโลหะหรือทำด้วยเงินก็ตามท่านจงบอกข้าพเจ้าเถิดข้าพเจ้าจะรับประกันให้ท่านได้คู่ล้อของมัน มานพได้ฟังคำนั้นคิดว่าพราหมณ์ผู้นี้ไม่ให้หมอทำยารักษาบุตรแล้ว ครั้นมาเห็นเรารูปร่างคล้ายบุตรร้องไห้อยู่ยังพูดว่าเราจะทำล้อรถทองคำให้ จึงแกล้งกล่าวว่า ท่านจะทำคู่ล้อให้แก่ข้าพเจ้าโตเท่าไร เมื่อพราหมณ์นั้นกล่าวว่าท่านจะต้องการโตเท่าไรเล่า จึงบอกว่าข้าพเจ้าต้องการพระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองดวง ท่านอันข้าพเจ้าขอแล้วโปรดให้พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด มานพกล่าวซ้ำแก่เขาว่าพระจันทร์และพระอาทิตย์ส่องแสงเป็นคู่กันในวิถีทั้งสองรถของข้าพเจ้าทำด้วยทองคำย่อมงามสมกับคู่ล้ออันนั้น ลำดับนั้นพราหมณ์พูดกับเขาว่า โอมานพ ท่านผู้ปรารถนาของที่ไม่ควรปรารถนาเป็นคนเขลาแท้ๆข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านจะตายเสียเปล่าจะไม่ได้พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองนั้นเลย ลำดับนั้นมานพจึงพูดกับพราหมณ์นั้นว่า ก็บุคคลผู้ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งซึ่งปรากฏอยู่เป็นคนเขลา หรือว่าบุคคลผู้ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งซึ่งไม่ปรากฏอยู่เป็นคนเขลาเล่า ดังนี้แล้วจึงกล่าวคาถาว่า แม้ความไปและความมาของพระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ปรากฏอยู่ ธาตุคือวรรณะแห่งพระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ปรากฏในวิถีทั้งสอง ส่วนชนที่กระทำกาละละไปแล้วใครก็ไม่สามารถมองเห็นได้ บรรดาเราทั้งสองก็คร่ำครวญอยู่ใครจะเป็นคนเขลากว่ากัน พราหมณ์นั้นสดับแล้วกำหนดได้ว่า มานพนี้พูดถูกจึงกล่าวว่าก็มานพท่านพูดจริงทีเดียว บรรดาเราทั้งสองก็คร่ำครวญอยู่ข้าพเจ้าเองเป็นคนเขลากว่า ข้าพเจ้าอยากได้บุตรที่ทำกาละแล้วให้กลับคืนมาเป็นเหมือนทารกร้องไห้อยากได้พระจันทร์ ดังนี้แล้วเป็นผู้หายเศร้าโศกเพราะถ้อยคำของมานพนั้นได้กล่าวคาถาชมเชยแล้วถามว่าท่านเป็นใครชื่ออะไร มานพจึงบอกความจริงทั้งหมดแก่พราหมณ์ เมื่อมานพพูดถึงกุศลกรรมที่ ทำอัญชลีด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระตถาคตอยู่นั้นนั่นเดียวสรีระของพราหมณ์ก็เต็มแล้วด้วยปีติ เขาเมื่อจะประกาศปีตินั้นจึงกล่าวว่า น่าอัศจรรย์หนอ น่าประหลาดหนอวิบากของการทำอัญชลีเป็นไปได้เช่นนี้ แต่ข้าพเจ้ามีใจเบิกบานแล้วมีจิตเลื่อมใสแล้วถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะในวันนี้แล ลำดับนั้นมานพได้กล่าวตอบเขาว่าท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วถึงพระพุทธเจ้าทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะในวันนี้แล ท่านจงมีจิตเลื่อมใสอย่างนั้นนั่นแลสมาทานสิกขาบทห้าอย่าให้ขาดทำลายจงรีบเว้นจากปาณาติบาตจงเว้นจากสิ่งของที่ยังไม่ได้ให้ในโลกจงอย่าดื่มน้ำเมาจงอย่าพูดปดและจงเป็นผู้เต็มใจในภรรยาของตน ตอบรับว่าสาธุ แต่ภาษิตภาษาอนุโมทนาแล้วลำดับนั้นเทพบุตรกล่าวกับเขาว่า พราหมณ์ทรัพย์ในเรือนของท่านมีมากท่านจงไปเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วถวายทานจงฟังธรรมจงถามปัญหา ดังนี้แล้วก็อันตรธานไปณที่นั้นนั่นแหละ ฝ่ายพราหมณ์ไปสู่วิหารกราบทูลนิมนต์พระศาสดาพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ให้รับภัตตาหารที่บ้านของตนในวันนี้พระศาสดาทรงรับแล้ว พระพุทธองค์มีหมู่ภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จไปสู่เรือนของพราหมณ์นั้นประทับนั่งบนอาสนะที่เขาแต่งไว้ พราหมณ์นำคาดแล้วโดยเคารพ มหาชนประชุมกันแล้ว ลำดับนั้นพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระตถาคตผู้ทำภัตกิจเสร็จแล้วนั่งบนอาสนะต่ำกราบทูลถามปัญหาว่า พระโคดมผู้เจริญมีหรือขึ้นชื่อว่าเหล่าชนที่ไม่ได้กระทำทานแก่พระองค์ไม่ได้บูชาแก่พระองค์ไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้รักษาอุโบสถเลยได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยสักว่าทำใจเลื่อมใส อย่างเดียวเท่านั้น พระศาสดาตรัสเล่าเรื่องมัฏฐกุณฑลีทั้งหมดแล้วจึงกล่าวว่าพราหมณ์เราสัตว์ที่ทำใจให้เลื่อมใสในเราแล้วเกิดในสวรรค์นั้นโดยที่แท้มีจำนวน มากนับไม่ได้ ลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบความที่มหาชนไม่สิ้นสงสัยทรงอธิษฐานให้มัฏฐกุณฑลีเทวบุตรมาพร้อมด้วยวิมานแล้ว เมื่อมีอัตภาพอันประดับแล้วด้วยเครื่องอาภรณ์ทิพย์ลงมาจากวิมานถวายบังคมพระศาสดาแล้วได้ยืนณที่ควรข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระศาสดาจึงตรัสถามเธอถึงกรรมที่ทำให้ได้สมบัตินี้ เทพบุตรกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญสมบัตินี้ข้าพระองค์ได้แล้วเพราะทำใจเลื่อมใสในพระองค์ พระศาสดาตรัสว่าสมบัตินี้ท่านได้แล้วเพราะทำใจให้เลื่อมใสในเราหรือเทวดากราบทูลว่าพระเจ้าข้า มหาชนแลดูเทวบุตรนั้นได้ประกาศความยินดีว่าแต่พ่อพุทธคุณน่าอัศจรรย์จริงหนอ บุตรของอทินนกะปุพกะพราหมณ์ไม่ได้ทำบุญอะไรอะไรอย่างอื่นอย่างใจให้เลื่อมใสในพระศาสดาแล้วได้สมบัติเหตุปานนี้ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสแก่พวกชนเหล่านั้นว่าในการทำกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลใจเป็นสภาพถึงก่อนใจเป็นใหญ่ เพราะว่ากรรมที่ทำแล้วด้วยใจอันผ่องใสแล้วย่อมไม่ละบุคคลผู้ไปสู่เทวโลกมนุษยโลกดุจเงาฉะนั้น ครั้นตรัสเรื่องนี้แล้วทรงเป็นพระธรรมราชา ตรัสพระคาถานี้สืบอนุสนธิดุจประทับพระราชสารซึ่งมีดินเหนียวประจำไว้แล้วด้วยพระราชลัญจกรว่ามโนปุพพังคมาธัมมาเป็นต้นแปลความว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นสภาพถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจผ่องใสแล้วพูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีความสุขย่อมไปตามเขาเพราะเหตุนั้นเห็นเงาไปตามตัวฉะนั้น จิตที่เป็นไปในภูมิสี่มีกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิและโลกุตตรภูมิเนี่ยเรียกว่ามโนหรือใจ หมายถึงวิญญาณขันธ์ในพระคาถานี้โดยไม่แปรกัน ถึงอย่างนั้นเมื่อกำหนดลงย่อมได้แก่จิตที่สหรคตด้วยโสมนัสและสัมปยุตด้วยญาณะคือปัญญา คำว่าปุพพังขมาเป็นสภาพถึงก่อนได้แก่ประกอบด้วยใจนั้นอันเป็นธรรมชาติถึงก่อน เจตสิกธรรม52ลักษณะซึ่งได้แก่ขันธ์สามมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์ชื่อว่าธรรมาคือธรรมะทั้งหลาย แท้จริงใจเป็นคือวิญญาณขันธ์เป็นสภาพถึงก่อนของอรูปขันธ์ทั้งสามมีเวทนาขันธ์เป็นต้นนั้นโดยอาจว่าเป็นปัจจัยเพื่อให้เกิดขึ้นเหตุนั้นขันธ์ทั้งสามประการนั้นจึงชื่อว่ามโนปุพพังคมามีใจเป็นสภาพถึงก่อน ธรรมะเหล่านั้นเมื่อใจไม่เกิดขึ้นย่อมไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ส่วนใจเมื่อเจตสิกบางดวงบางเหล่าไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้โดยแท้ และใจชื่อว่าเป็นใหญ่กว่าธรรมเหล่านี้ด้วย อาจว่าเป็นอธิบดี เหตุนั้นธรรมะเหล่านี้จึงชื่อว่ามโนเสฏฐา มีใจเป็นใหญ่ อันหนึ่งสิ่งของทั้งหลายนั้นสำเร็จแล้วด้วยวัตถุมีทองคำเป็นต้นก็ชื่อว่าสำเร็จแล้วด้วยทองคำเป็นต้นฉันใด ถึงธรรมะทั้งหลายนั้นก็ได้ชื่อว่ามโนมยาสำเร็จแล้วด้วยใจเพราะเป็นธรรมชาติสำเร็จมาแต่ใจฉันนั้น คำว่าปสันเนนะผ่องใสแล้วได้แก่ผ่องใสด้วยคุณธรรมทั้งหลายมีความไม่เพ่งเล็งเป็นต้น เพราะว่าภาสติวากโรติวาพูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีความว่าบุคคลมีใจเห็นปานนี้เมื่อจะพูดย่อมพูดแต่วจีสุจริตสี่อย่างเมื่อจะทำย่อมทำแต่กายสุจริตสามอย่างเมื่อไม่พูดเมื่อไม่ทำย่อมทำแต่มโนสุจริตสามอย่างให้เต็มที่ดังนี้ บอกว่าตัตโตนังสุขมะละเวติความสุขย่อมไปตามเขาด้วยเหตุนั้นได้แก่ความสุขย่อมตามบุคคลนั้นไปเพราะสุจริตสามอย่างนั้น ย่อมตามไป คือย่อมตามบุคคลนั้นไปผู้เกิดแล้วในสุคติภพก็ดีตั้งอยู่แล้วในที่เสวยสุขในสุคติก็ดีเพราะอานุภาพแห่งสุจริตที่เป็นไปในภูมิสาม เหมือนอะไร ฉายาวะอนุปายินีเหมือนเงาไปตามตัว อธิบายว่าความสุขที่เป็นไปทางกายและเป็นไปทางจิตต่างโดยสุขมีกามาวจรสุขเป็นต้นซึ่งมีกุศลแห่งกุศลกรรมบถ10อย่างเหล่านี้ที่บุคคลประพฤติมากแล้วและประพฤติดีแล้วเป็นรากเหง้า ย่อมไม่ละบุคคลนั้นในที่ที่เผาไปแล้วและไปแล้วเหมือนเงาไปตามตัวฉันนั้นแล ในการจบพระธรรมกถา ความตรัสรู้ธรรมได้มีแล้วแก่เราสัตว์84,000มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผล ทินะอุทกะพราหมณ์ก็เหมือนกัน เขาได้หว่านสมบัติมากขนาดนั้น ไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วดังนี้แล แสดงพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องของมัฏฐกุณฑลีมานพปรารภพระคาถาธรรมบทมโนปุพพังคมาธัมมาเป็นต้นซึ่งแปลความว่าธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นสภาพถึงก่อนเป็นต้นมาก็สมควรเวลาจึงขอสมมติยุติลงไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
สาธุ